สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ ลงทุนอะไรดี กับผม พี่หน้าจืด ที่วันนี้ขอพาทุกคนมารอด จากความผันผวนของหุ้น IPO โดยเฉพาะผู้ที่กลับมาเทรดวันแรกแบบ หุ้น THAI วันนี้เราไม่ได้มาแค่เตือนนะครับ แต่เราจะลงลึกให้เห็นทั้งจังหวะ จุดเข้า จุดออก และกับดักที่ซ่อนอยู่ในเกมนี้ครับ
ใช่ค่ะสำหรับใครที่ใจมันเรียกร้อง อยากเข้าไปเทรดวันแรกของหุ้น IPO ให้ได้กำไร หรืออย่างน้อยไม่เจ็บหนัก วันนี้เรามี 9 วิธีเอาตัวรอดจากหุ้น IPO ที่มือใหม่และมือโปรต้องรู้ค่ะ พร้อมเนื้อหาเข้มข้น เทคนิคลงสนามจริง และข้อควรระวังที่หลายคนมองข้ามค่ะ
1. ต้องรู้ปริมาณหุ้นที่เข้าซื้อขาย หุ้น IPO ส่วนใหญ่จะมีหุ้นไม่เยอะ ราคาไม่แรง แต่แรงลากนี่ไม่ธรรมดานะครับ ขาใหญ่ชอบเข้ามาลากสร้างเสียว ยิ่งหุ้นมีจำนวน free float น้อย ยิ่งลากง่าย โดยเฉพาะถ้ามีข่าวบวก หรือชื่อเสียงของบริษัทเป็นที่รู้จักในวงกว้าง มวลชนยิ่งไหลเข้าเร็ว ถ้าเราประเมินสถานการณ์ผิด ก็อาจโดนเทได้ภายในไม่กี่นาทีครับ
ยิ่งไปกว่านั้น บางหุ้นที่กลับมาเทรดใหม่ มักจะมีแรงขายของผู้ถือเดิมที่รอเทขาย เพราะติดมานาน การประเมินปริมาณหุ้นก่อนเทรด จึงเป็นด่านแรกที่ควรเช็คอย่างละเอียดค่ะ โดยเฉพาะในวันแรก ต้องสังเกตทั้ง volume และพฤติกรรม Bid-Offer ว่ามีการหลอกหรืออัดแน่นแบบไม่สมเหตุสมผลหรือไม่ค่ะ
ข้อ 2 กำหนดเป้าหมายการลงทุน เล่นหุ้น IPO ห้ามลุยแบบไร้แผนเด็ดขาด ต้องมีเป้าหมายกำไรชัด เช่น บวก 5%หรือ 10%แล้วตั้งใจออกให้ได้ อย่าเปลี่ยนใจระหว่างทางเพราะอารมณ์พาไป และที่สำคัญคือต้องวางจุด cut loss ไว้ล่วงหน้า เช่น ลบ 3%หรือลบ 5%เพื่อหยุดขาดทุนก่อนจะลึกเกินกู้คืนครับ
บางคนไม่กำหนดเป้าหมาย บอกขอดูไปก่อน และพอหุ้นเหวี่ยงลงก็เริ่มลังเล สุดท้ายกลายเป็นถือยาวโดยไม่ได้ตั้งใจ IPO มันผันผวนเร็วค่ะ ถ้าไม่มีกรอบเวลาหรือระดับผลตอบแทนในใจ จะตกหลุมพรางของความโลภได้ง่ายมากค่ะ
ข้อ 3 กำหนดกลยุทธ์ให้ชัด กลยุทธ์ของผมคือดูกราฟ 3 นาที ใช้ EMA 3 ตัด EMA 5 เพื่อหาจังหวะเข้าออก ยืนยันด้วย STO ที่ไม่ควรอยู่โซน Overbought และดู Vol ว่าตัดค่าเฉลี่ยขึ้นหรือไม่ ถ้าใช่คือจังหวะเข้า ถ้าผิดคือรอครับ
ใครถนัดแนว Price Action หรือ Candle Pattern ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ สำคัญคือให้มีระบบและไม่เปลี่ยนกลางคัน เช่นถ้าวางใจไว้กับ EMA ก็อย่าโดน MACD หรือ RSI ของคนอื่นมาทำให้ไขว้เขวค่ะ
ข้อ 4 ต้องมีเวลาเฝ้าหน้าจอ นี่แหละจุดที่หลายคนพลาด หุ้น IPO มักแกว่งขึ้นลงอย่างหนัก ถ้าไม่สามารถติดตามได้แบบเรียลไทม์จะเสียเปรียบมาก เพราะบางจังหวะที่ดูเหมือนจะดี อาจเป็นกับดักก่อนจะเทแบบไม่ให้ตั้งตัวครับ
ใครที่ทำงานประจำหรือไม่สะดวกเฝ้าจอทั้งวัน แนะนำว่าให้เลี่ยง IPO หรือให้ใช้ Stop Limit Order แทน อย่าหวังพึ่งดวงนะคะ ตลาดหุ้นไม่ใจดีแบบนั้นค่ะ
ข้อ 5 ต้องมีวินัย โพสต์เชียร์หุ้นจะมีเยอะมากในวัน IPO โดยเฉพาะในกลุ่มไลน์หรือเพจหุ้นต่างๆ แต่อย่าหวั่นไหว ต้องยึดกลยุทธ์ของเราไว้ให้แน่น เพราะส่วนใหญ่ที่เชียร์แรงๆ มักจะมีของอยู่แล้ว และอยากให้ราคาขึ้นเพื่อซื้อใส่เราครับ
วินัยสำคัญกว่าทุกอย่างย้ำอีกครั้ง แม้จะเห็นหุ้นขึ้นไป 20%แล้ว รู้สึกเสียดายที่ขายไวไป ก็ห้ามไล่ตาม จังหวะ ATO ถ้าไล่ราคา คุณอาจจะเป็นคนรับไม้สุดท้ายโดยไม่รู้ตัวค่ะ
ข้อ 6 ต้องเร็ว คิดเร็ว ทำเร็ว ตลาด IPO ไม่รอใคร ถ้าคิดช้าหรือลังเลแม้เพียงไม่กี่วินาที อาจพลาดจุดซื้อที่ดี หรือไม่ได้ออกก่อนที่กราฟจะดิ่ง อย่าไปคิดมาก อย่าเสียดาย จงตัดสินใจตามแผน
ฝึกไว้เลยค่ะ ดูกราฟ ตีเส้น วางแผนไว้ล่วงหน้า พอถึงเวลาให้คลิกอย่างมั่นใจ อย่ารอให้จังหวะดีๆ หลุดมือเพราะใจไม่กล้าค่ะ
ข้อ 9 อย่าเสียดายค่าคอม บางครั้งการยอมจ่ายค่าคอมเล็กน้อยเพื่อ cut loss หรือ take profit คือการรักษาทุนหรือกำไรที่สำคัญไว้ ถ้าเรายังมัวลังเลว่าขายไปแล้วจะเสียค่าคอม ก็อาจเสียเงินทั้งก้อนแทนครับ
มองค่าคอมให้เป็นต้นทุนของการป้องกันพอร์ตนะคะ เพราะถ้าไม่เสียตรงนี้ คุณอาจจะต้องเสียมากกว่านั้นในการแก้พอร์ตค่ะ
ข้อ 8 ไม่มั่นใจอย่าซื้อ ATO หรือ ATC การเข้าที่ ATO ราคาตลาดเปิด หรือ ATC ราคาตลาดปิด โดยไม่ดูกราฟ ไม่อ่าน Bid-Offer หรือไม่มีแผน อาจโดนดักขายทันทีที่เปิดตลาด แล้วเราก็จะเริ่มวันด้วยการติดดอยแบบงงๆครับ
แนะนำว่าให้รอ 5-10 นาทีแรกของตลาดเพื่อดูแนวโน้มก่อน จากนั้นค่อยพิจารณาเข้าซื้อแบบมีข้อมูลดีกว่าค่ะ
ข้อ 9 อย่าเป็นผู้นำเทรนด์ให้เป็นเหาฉลาม ใครคิดจะลากเองหรือเป็นเจ้า ลืมไปได้เลยครับ เพราะตลาดนี้มีฉลามตัวจริงเยอะมาก จงเป็นแค่เหาฉลามที่ตามดูทิศทางจากเจ้าตัวใหญ่ แล้วแหวกว่ายตามจังหวะที่เขาสร้างไว้จะปลอดภัยกว่าครับ
สังเกตจาก Bollinger Band ถ้าแคบมากแล้วมีแรงเบรกออกด้านบน แสดงว่าตลาดกำลังจะเลือกทางค่ะ ถ้าไปต่อก็เข้าตาม ถ้าลงออกเลย อย่ารอให้โดนลากลงพร้อมเขาค่ะ
และทั้งหมดนี้คือคู่มือเอาตัวรอดจาก IPO ที่ผมสั่งสมมาจากประสบการณ์จริงครับ ทั้งเจ็บ ทั้งจำ และทั้งทำกำไรมาบ้างเหมือนกัน
หวังว่าทุกคนจะนำไปใช้ ปรับให้เข้ากับสไตล์ตัวเอง และถ้ายังไม่ชำนาญ แนะนำให้ฝึกเทรดหุ้น demo ก่อน เพราะสนามจริงไม่ใจดีเหมือนสนามซ้อมค่ะ และอย่าลืมนะคะว่า เนื้อหาทั้งหมดในรายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ความรู้และแลกเปลี่ยนมุมมองเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน ผู้ชมควรศึกษาข้อมูล และพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจทุกครั้งค่ะ
จำไว้ว่ากำไรไม่มีใครการันตี แต่เราควบคุมการขาดทุนได้ด้วยวินัยและแผนที่ชัดเจน
ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามรายการลงทุนอะไรดีด้วยนะ แล้วเจอกันตอนหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ขอให้เขียวทั้งกระดาน โชคดีในการลงทุนครับ